ว้าใจเย็น เป็นนิดหนึ่ง
นอนน้อยได้แต้ม ไกรสอนได้แต้ม ได้แต้ม ไกรสอนได้แต้ม นอนน้อยได้แต้ม ออก นอนน้อยได้แต้มเปลี่ยนทรงครับ สอนได้แต้ม
เห็นไม่เห็น
ในเซตที่3ไกรสอนส่งลงสนามครับ
กูจะโกหกแดนให้ได้เหี้ยอะไรขึ้นมา
สองทีมพร้อม 0-0 นอนน้อยได้แต้ม 0-1
สวยมากเลยครับจังหวะ
ลูกออกนอนน้อยได้แต้ม
ไอ้มึงอย่าไปพาของเขา สั่งอย่าไปพาของเขา ผิดตำแหน่ง แล้วกูค่ะ
0-2
ลูกหนึ่งร้อนบ้า
ไกรสอนได้แต้มเปลี่ยนส่ง
คุณนึกว่าเหล็กอยู่หา
2-1
ว้าใจเย็น
ไกรสอนได้แต้ม
น่าจะถ่ายเห็น มึงโดนหัวพี่ดีเหรอ
บอกดีบอกดี
ถ่ายไม่ติดวะ
2 เท่า
หลุดไปนิดนึง
นอนน้อยได้แต้ม
สวัสดีครับ
แล้วก็สำรอง
แล้วก็ได้แต้ม
3-2 ไกรสอนได้แต้มเปลี่ยนส่งครับ
ไม่แดงไม่แดงไม่แดง
ก็สำรอง3 เท่า นอนน้อยได้แต้ม
เฮ้ยไอ้นี่แม่งเขาไม่ให้แพ้ลม สันติสันติคือทางออก มาดิ ว่าสำหรับไอแดงสันติไม่ใช่ทางออกหรอกส้นตีนเท่านั้น
จากนี้ไปเราไม่ใช่เพื่อน
วิ เรา
3-4 นอนน้อยได้แต้ม3-5 ไกรสอนได้แต้มเปลี่ยนส่ง
แต่กูถ่ายไม่ทัน เดี๋ยวกูไป
ก็สำรอง
ดูเอาในคลิปจารัน
อย่าเลย แล้วก็พูดให้เขาได้ยินเลยนะ
เฮ้ยผมไม่ได้พูดนะครับ
เหมือนจะเป็นฟุกอุบลนะ ระวังไว้นะครับคุณเนี่ย
ไม่ผม FC จารัน
เสียจาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดรายงานด้วยนะครับ
5-4
เสียงอย่างงู้ยิ้วยังไงก็
ไม่ฟังแล้วแต่
ไกรสอนได้แต้ม
เตะเหมือนกูตอนเป็น
โอ้โห
อย่างนี้มึงยังไม่แก่
มึงก็ว่าบ่อายฝ่ายดิน้องเว้ย
ประจำที่
พูดไม่อายหมา
กูจะเตะดีกว่ามึง
มาดิ
บันกูได้อะ
บอ ท่านกูบอเตะมึงจะตีได้บอ
เอากูทำเองได้
อย่าติด
5 เท่า นอนน้อยได้แต้ม
ไม่เป็นไร
6-5 ดีนอนน้อยได้แต้ม เปลี่ยนทรงครับ
ดีมาก
บอ ฟุกออกนะ เราออก
อะไร
เราออกไป
ก็มันน่าจะลงนะ
ไหนบอกเราออก
มันลงเนี่ย
ออกแล้วมึงเป็นอย่าง
5-7ไกรสอนได้แต้ม
ตัวตึงตัวตึง
เป็นไง
เดี๋ยวกูสเก็ตภาพไปกัน
ไอ้โก้ มึงให้ของดีแหละ เดี๋ยวปากกันนะ
โก้กูบอกแล้ว
เฮ้ย
มึงอย่าขายสุ่มสี่สุ่มห้า
ชงเสีย เต็มเปี้ยมาเลยนะ
กูบอกแล้วมึงอย่าขายสุ่มสี่สุ่มห้ามึงเห็นแล้วนะ
เอ้ยมึงบอกว่าเดี๋ยวให้สอง
มึงหล่อนยังเข้าเมียหมดเลย
พร้อมครับ
กูให้เต็มเป็นล้น
โกโก้เสียดีๆให้สองมาอย่างนี้ดิ
6-7
เสียดีๆเดี๋ยวผมให้สองให้ หาป้า
ไกรสอนได้แต้ม
เจ็บบ่หมามึง
กว่าจะได้กลับมันจะไปตีมันอยู่
พี่โก้สู้สู้
พร้อมครับ
มากินยาครั้งล่าสุดตอน
7 เท่า
เขย่าขวดไหมไม่เขย่า
กูไม่น่าขยับ กูน่าจะกินผิดขวดนะ
หาย
นอนน้อยได้แต้มเปลี่ยนทรงนักกีฬาอยู่เส้นหลังครับ เปลี่ยนแดน
เดี๋ยวเราคุยไปด้วย
น้ำอยู่ไหน
อันนี้น้ำของอันนี้ของผู้ใด
ของพี่ปาย เอามาเม
ของผู้ใด
ของพี่ปาย
ประจำที่ครับ ประจำที่ครับ8-7นอนน้อยได้แต้ม9-7ไกรสรได้แต้ม
ครับสำหรับผู้ชมนะครับสำหรับลูกที่ลอยกลางอากาศนะครับ ห้ามดึงเอบอลนะครับ เพราะว่าจะลูกถือว่าเสียนะครับ ดังนั้นถ้าไม่เกี่ยวกับทีมการแข่งขันนะครับ
9-8ไกรสรได้แต้มเปลี่ยนทรงครับ9 เท่า นอนน้อยได้แต้ม9-10นอนน้อยได้แต้ม 9-11 ออกนอนน้อยได้แต้ม เปลี่ยนทรงครับ หมดเวลานอกครับ นอนน้อยส่งครับ 12-9ไกรสอนได้แต้ม12-10ไกรสอนได้แต้ม ประจำที่12-11นอนน้อยได้แต้มเปลี่ยนทรงครับ หยุดครับส่งตะกร้อผู้ช่วยครับ ไกรสรราชสีห์ขอเวลานอก หมดเวลานอกครับ11-13ไกรสอนได้แต้ม ประจำที่ครับ 12-13 ไกรสรได้แต้ม พร้อมครับประจำที่ครับ13 เท่า สอนได้แต้ม ประจำที่ครับ อีกแต้มเดียวเกม 13-14 ไกรสรได้แต้ม 15-13 เกมนักกีฬายืนเส้นหลัง ในเซตที่3ไกรสรชนะ 15-13 ยืนเส้นหลังครับ ยืนเส้นหลัง ในเซตที่3ไกรสรชนะด้วยคะแนน 15-13 สรุปผลการแข่งขันไกรสรชนะ 2-1 เซตสัมผัสมือครับ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตทีม เสียไม้ซีนะครับ แล้วก็ทีมอาวุโส A แล้วก็ทีมนอนน้อยนะครับ มาจับฉลากนะครับ เพื่อ